สวัสดีค่ะ พี่กาอย่าแมวปัดแตงกับไข่นะคะตามฟอง ลูกเล็กเล็กแกเห็นไหม มันเออมันมาไกวขึ้นนะ นอป้ามาใหญ่ที่ดีกา ตัวเทียมนะคะ จ้า เอาใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวยังไม่เอาลืมเปิดกล้วยวันนี้เดี๋ยวไปเปิดกล้วยก่อน อืม แตงผัดไก่ เอาอย่างนี้ใส่แตงนะคะ น้ำมันห้อย ปลาเคี่ยว น้ำปลาอีก น้ำตาล ชูรสอีก เดี๋ยวแมวเติมน้ำนิดนะคะ โอ้น่ากินไปหน่อย อุ้ย อุ้ย จนผีเล่นค่ะ โอ้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอย่าปัดแตงจัดก่อนนะคะเดี๋ยวน้ำตาน้ำปลานิด เอาเสร็จแล้วจ้า แตงผัดไข่ กากา กากา ใส่แต่น้อเม็ดอ่า
นี่ อะไร
ตีอย่างนี้ใส่เกลือตีตัวแก
ดา
กา
นอนกินนี่
กากากา
นี่นอน
กา ห่อเสร็จแล้วนะคะแตงผัดไข่ เดี๋ยวแม่มีแกงอยู่แล้วนะคะวันนี้ไม่ปัดเลยเพื่อตอนเย็นกิน มีกันแล้ว
นี่นอน
เสร็จแล้วนะคะ